สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับการดูดวงตามราศีกับ Diamond Magic Tarot นะคะ ขอแจ้งให้ทราบว่าการดูดวงนี้ไม่เจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เป็นการดูดวงตามลัคนา ราศี เท่านั้นนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Diamond Magic Tarot ด้วยนะคะ เรามาเริ่มดูดวงของชาวราศีลัคนาราศีกุมกันเนาะประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่ามีโอกาสจะอยากออกไปทำงานใหม่ๆ ความคิดของคุณคือคุณอยากก้าวกระโดดในเรื่องของงานหรือ ย้ายไปแผนกใหม่ไปทำอะไรใหม่ๆที่ท้าทายกว่าเดิม หรือมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทายมากกว่าเดิมอะค่ะ ถามว่าคุณทำได้ไหมทำได้ค่ะ เพราะจิตใจคุณตอนนี้รู้สึกเบื่อหน่ายกับที่เก่างานเก่า เหมือนมีปัญหา เยอะแล้วอะไรเงี้ยที่มันถาโถมเข้ามาช่วงนี้คือความรู้สึกคืออยากพัก อยากจะนอนนิ่งๆเป็นผัก คือพักผ่อนสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณมีแนวคิดนะที่จะทำริเริ่มการทำงานใหม่ๆ มีโอกาสประสบความสำเร็จไหมมีค่ะ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเลยแหละ เพราะว่าคุณเป็นคนมีไอเดียเนาะ มีความคิดสร้างสรรค์สำหรับคนที่ค้าขายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มกิจการใหม่แบบเหมือนอาจจะเปิดสาขาเพิ่มหรือเปล่า หรือว่ามีแผนที่จะทำในส่วนของเอาสินค้าใหม่ๆมาขายทำได้นะคะ มีโอกาส ได้รับ เรียกอะไรคนตอบรับเสียงตอบรับออกมาดีค่ะ คือทุกคนก็สนใจในสินค้าของคุณนะคะ คุณสามารถทำได้อาจจะเป็นในช่วงมึนๆช่วงนี้แหละ เพราะว่าช่วงนี้คืออยู่ในช่วงกำลังคิดตัดสินใจเนาะว่าจะเอาอะไรมาขายดี หรือว่าอาจจะ ทำอะไรดีอะไรเงี้ยเหมือนความคิดของคุณมีหลายอย่างที่คุณคิดอะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณบอกว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะ มีคนมาหยิบยืมเงินมาขอยืมเงินเนาะหรือว่ามีในช่วงของแบบ เหมือน ฝ่าฟันอุปสรรคในเรื่องของการเงินน่ะอาจจะเหมือนครอบครัวมา เรียกว่าอะไร ครอบครัวอาจจะแบบว่ามีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินของคุณ ทำให้คุณแบกภาระหนักนิดนึง แต่ถามว่าคุณยังไปได้ไหม ยังไปได้อยู่ค่ะ เรื่องการเงินไม่ได้ขัดสนขนาดนั้น แค่ว่า อาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยในเรื่องการเงินว่าเหมือนอยากเก็บแต่ว่ามีคนมาขอยืมมาขอตลอดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็ยังไปได้นะคะ ด้านของความรักค่ะ ความรักของคุณช่วงนี้เหมือนมีเกณฑ์อยากจะจบรักเก่าๆไปเริ่มกับรักใหม่ๆ อะไร <laughs> อย่างนี้ หรือว่าอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ สำหรับคนที่ยังโสดอยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในช่วงกับในช่วงของการดูใจกันอยู่ เขาคนนั้นเป็นคนอุดมสมบูรณ์นะ ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาคือเป็นคนที่แบบเหมือนยังมีความอบอุ่นให้คุณอะไรเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่าหลงไปกับเขาอะ แต่ขอให้คุณชั่งใจนะคะ ว่าจะยังอยู่ตรงนี้ดีอยู่คนเดียวโสดไปดี หรือว่าจะไปเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าเริ่มต้นใหม่ให้ชั่งใจให้ดีค่ะ ในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่คน เรียกว่าอะไร มีคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่าอบอุ่นสมบูรณ์อะไรเงี้ย จะเข้ามาในความรักของคุณนะ ให้คุณตัดสินใจดีๆนะคะ ในเรื่องของความรัก อย่าเพิ่งตัดสินใจรีบไป เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเสี่ยงค่ะ เขาอาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่า คุณอาจจะเหมือนชอบแล้วอ่ะ ก็ สามารถที่จะ คิดวิเคราะห์ให้เยอะขึ้น <laughs> เพื่อความ แน่นอน สำหรับคนที่เรียนอยู่นะคะ คนที่เรียนอยู่ช่วงนี้เป็นในช่วงของมึนงงอ่ะ รู้สึกว่างงกับวิชาที่เรียนอยู่หรือว่างงกับ บางอย่างนะคะ แต่ถามว่าคุณ เข้าใจไหม คุณเข้าใจอยู่แหละ แต่แค่ว่ายังงงอยากให้เป็นการไปเรียนพิเศษเพิ่มขึ้น หรือว่ามีการติวมากขึ้น ชวนเพื่อนมาติวอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า คุณต้องก้าวไปทำอะไรใหม่ๆ เช่น ให้เพื่อนติว หรือว่าเรียนพิเศษ หรือว่าเป็นการไปปรึกษาอาจารย์โดยตรงเลยว่าเนี่ยตรงนี้ไม่เข้าใจนะคะ ให้สอบถามอาจารย์เพิ่มขึ้น ซึ่งเขาจะให้ความช่วยเหลือคุณอย่างดีนะ อาจารย์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาช่วยได้แน่นอนค่ะ เขาอาจจะเหมือนแนะนำคุณไปในทางที่ดี ในส่วนตรงนี้นะคะ โดยสรุปนะคะ ชาวราศีกุมภ์ช่วงนี้ก็จะเด่นเรื่องการงานเนาะ การงานมีความคิดใหม่ๆ มีความริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็ในส่วนของ ชีวิตก็จะช่วงนี้ก็ถือว่าราบรื่นดี ไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้ค่ะ คุณมีความสุขในชีวิตของคุณดีเนาะ เหมือน มีเกราะคุ้มกันคุณอยู่ ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตปลอดภัยนะคะ สู้ๆนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ขอให้คุณมีความสุข แล้วก็ปราศจากความห่วงใยทั้งหลายนะคะ ขอบคุณค่ะ